สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dearwick Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Forza Horizon 4 นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Quest Festival Playlist ตัวซีรีส์ที่ 51 นะครับ ในฤดูซัมเมอร์ล่าสุดนี้เลยนะครับ ในวันพฤหัสที่ผ่านมาเนาะเลเวล 20 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำ quest พวกนี้ได้นะครับผม quest แรกนะครับ ตัวนี้รถหายากหน่อยหนึ่งนะ ลองหาในประมูลดูนะครับ ถ้าใครมีเนาะ ก็ใช้เป็น Mustang นะครับ GT 500 2020 นะครับ ในการถ่ายรูปนะครับ เป็นคันนี้นะ ใครไม่มีให้ลองหาในร้านค้า auction นะครับ ในร้านประมูลเนาะ แล้วก็กด P เข้าโหมดถ่ายรูปมานะครับผม ให้สังเกตฝากระโปรงดีๆนะ มันจะเป็นยาลายหยักๆๆๆนะฮะ จะไม่เหมือนรถธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นรถ rare หายากนะครับ quest นี้จะทำยากสักหน่อยนึง ส่วนใครไม่มีเลยนะครับ ให้ลองเอารถตัว Modern Muscle นะครับ แต่งสัก S1900 พวกนี้นะครับ คันไหนก็ได้เนี่ย เอาออกไปแข่งในสนามหนึ่งนะฮะ สนาม drag ก็ได้นะครับ ตรงข้าม festival เนาะ แล้วก็ให้เราลองเข้าออกเข้าออกหาดูนะครับ ลองหาดูว่ามันมีคันที่ผมถ่ายรูปไปไหมนะฮะ เพราะว่ารถที่เราจะใช้ผ่าน quest ก็คือคันนั้นนะครับ โอเคเนาะ ตัวนี้เป็น quest ย่อยนะครับ4 quest ย่อยด้วยรถซากาลิสนะครับ ตัวนี้ จะมี4 quest ข้างในนะครับตัว quest ที่1แล้วก็ใช้ตัวคันนี้นะครับออกมาขับเลยนะครับซากาลิส TVR นะครับ แล้วก็จูนนี้นะครับ วิธีโหลดจูนจะอยู่ขวาบนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ แล้วก็2นะครับทำ top speed ให้ได้298นะครับ เอาง่ายๆก็วิ่งแช่300เลยครับ สักแป๊บหนึ่งก็จะผ่านนะครับ นี่ขับไปเลยนี่ ขับไปทางด่วนเนาะก็ง่ายๆนะครับขับไปขึ้น300ก็จะเป็นอันผ่านนะครับ เอาแบบเอาชัวร์เนาะโอเคผ่านแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นทำ Daredevil 10 ครั้งนะครับ โดยการขับย้อนศรแล้วก็ขับไปเร็วย้อนศรนั่นแหละมันจะเป็นตัวรูปหน้ากากนะครับปีศาจขึ้นมาให้เราเห็นนะฮะนี่แบบนี้นะฮะขับย้อนศรขับเฉียวนั่นเฉียวนี่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะขึ้นว่า Daredevil ครับตัวนี้10 ครั้งนะครับ quest ตัวนี้10 ครั้งก็จะเป็นอันเสร็จนะครับขึ้นตัวนี้10 ครั้งเนาะ โอเคนะครับถัดมาเป็นชนะโกไลแอดนะครับครั้งหนึ่งเนาะ ด่านโกไลแอดก็คือด่านที่เราเล่น street นะครับ street race เนี่ยครบหมดแล้วนะครับจนเวล20นะครับถึงจะปลดล็อกมาให้เนาะ ก็วิธีง่ายครับก็มาที่ SC นะครับ Creative Hub Blueprint แล้วก็เลือกเป็น Training Today นะครับแล้วก็มาที่นี่ครับ Goliath นะครับตัวนี้ Easy Win เนาะใครหาไม่เจอให้เอาโค้ดตัวนี้นะครับไปกรอกนะครับผม เข้าเล่นไม่ได้นะครับให้ลองไปทำตัว street นะครับหรือว่าด่านธงฟ้านะครับแข่งให้มันจบนะครับอ่ะตัวนี้ก็ขับตรงอย่างเดียวนะครับไปตามบอทเลยนะครับแข่งให้มันจบเนาะจนเวล20นะครับ ตัวนี้เป็น quest นะครับแข่งกับบอทชนะ2/3ตานะครับให้แต้มสีฟ้ามานำบอทเนาะเป็นรถ Honda นะครับคลาส A800 นะครับใช้ Honda พวกนี้เลยตามที่ผมเอาให้มาดูนะฮะเอาให้ดูเนี่ยตรงนี้นะครับเอามาให้ดูเนี่ยก็ใช้พวกนี้เลยนะครับผมแต่งให้เป็น A800 เนาะคันไหนก็ได้นะครับแล้วก็เข้าไปแข่งนะครับก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ ถัดมาครับเป็นแข่งกับรถวิบากนะครับตัวนี้ก็จะให้รถเรามาคันหนึ่งนะครับให้เราไปวิ่งแข่งกับรถวิบาก3คัน4คันนี่แหละฮะ อยู่ตรงนี้นะครับรูปรถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับทีนี้มันจะนี่ให้เรากระโดดเนินเราจะมาแซงตอนท้ายพอดีนะครับไม่ต้องห่วงเนาะก็ขับพยายามขับอย่าชนแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นมินิเกมนะครับ3ด่าน5ตาก็คือห้ามออกแพ้ชนะห้ามออกเลยนะครับ ก็ใช้เป็นรถ A800 นะครับโดยใช้3คันนี้นะครับคันไหนก็ได้นะครับ A800 เนาะ โอเคครับถัดมาเป็น quest กระโดดไกลนะครับให้ได้279นะครับตัวนี้ตั้งใกล้ๆก็ได้นะไม่ต้องไปตั้งไกลๆขอบสนามอะไรอย่างนี้ไม่ต้องมาขนาดนั้นนะฮะตั้งใกล้ก็ได้นะครับด่านจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงเนินภูเขาเลยที่เป็นรูปสามเหลี่ยมตกใจสีส้มตรงนี้นะฮะใช้เป็นรถ Mosler MT 900S นะครับหาได้จากร้านค้าประมูลหรือว่าเอาการ backstage ไปแลกได้นะครับคันนี้ราคาประมาณที่ 400,000 นะฮะ แล้วก็ใช้จูนนี้นะครับโค้ดเป็นจูนนี้นะฮะใครที่เคยใช้อยู่แล้วไม่ต้องโหลดใหม่นะครับใช้จูนเดิมตลอดได้เลยนะครับ โอเค279เนาะตรงนี้เนาะเห็นผมว่าตั้งใกล้ๆนะครับผมบอกแล้วว่าตั้งใกล้ๆเนาะมันจะได้279พอดีนะครับถ้าไปตั้งไกลหน่อยรถอาจจะเสียหลักนะครับเพราะว่ามาเร็วนะครับ อันนี้ได้338เนาะก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ ถัดมาครับเป็นทำความเร็วสูงสุดนะครับให้ได้362นะครับทำ top speed นั่นเองนะฮะ ด่านอยู่ตรงนี้นะครับขวามือเลยนะครับชิดสนามเลยชิดทะเลเลยนะฮะ ก็วิ่ง362นะครับแล้วก็เข้าไปที่แถบถ่ายรูปมันจะยิงแฟลชใส่เรานะครับ ตัวเป็นจับความเร็วเนาะแบบนี้นะครับปุ๊บผมได้411นะฮะ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ ถัดมาครับเป็น quest รักษาความเร็วนะครับวิ่งจากฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใช้รถคันเดิมได้เลยนะ นี่นะครับด่านอยู่นี้เนาะก็ให้วิ่งจากฝั่งขวานะครับไปฝั่งซ้ายนะครับ มันจะมีขีดไปทางสองฝั่งเราให้ดูดีๆนะฮะ ให้ผ่อนนะครับตรงโค้งผ่อนเลยแล้วก็เหยียบดินได้นะครับ พยายามอย่าหลุดโค้งนะถ้าหลุดโค้งปุ๊บนะครับมันก็จะทำให้เราแบบต้องไปเริ่มใหม่เลยแต่แรกนะครับ โอเคเป็นอันเสร็จนะครับผม ถัดมาครับเป็นแข่งกับบอร์ด3ด่านขาวนะครับให้ติด top 3นะครับด้วยความยาก Highly Skill นะครับใครไม่ตั้ง Highly Skill นะครับถึงจะใช้รถตามผมใช้อะไรตามผมหมดแล้วไม่ตั้ง Highly Skill ก็อาจจะไม่ผ่านนะครับ ตรงนี้นะครับด่านมันอยู่นี้เนาะเป็นสีส้มก่อนนะครับกดเข้าไปปุ๊บจะแตกมาเป็น3ด่านแบบนี้ครับ แตก3ด่านเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปเล่นเนาะใช้เป็น Sport Quattro นะครับตัวนี้เลย พยายามใช้รถตามผมนะครับแล้วก็ใช้จูนตามผมนะครับจูนนี้นะฮะ แล้วก็ตั้งค่าก่อนเล่นก็ตั้งค่าตามผมด้วยนะครับตรงนี้ให้เป็น Highly Skill นะครับที่เหลือจะตั้งอะไรก็ตามความถนัดครับขอแค่เราตั้งค่าบอร์ดให้เป็น Highly Skill นะครับแข่งให้ครบทั้ง3ด่านนะครับ เรียบร้อยนะฮะ3ด่านเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคถัดมานะครับเป็นแข่งกับบอทนะครับตัวนี้เหมือนกันเลย Highly Skill นะครับแค่เปลี่ยนรถนะครับจะใช้เป็น Rally Monster Class S 1900นะครับตัวนี้จะขับยากสักหน่อยนึงนะเพราะว่ามันเป็นทางที่ขับบนหญ้านะครับ อ่ะด่านแตกมา3ด่านแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนาะเป็น Ford Focus นะครับใช้เป็นของฮูนิแกนนะครับแล้วก็จูนนี้นะครับ ด่านที่1จะยากสักหน่อยหนึ่งนะ โอเคนะครับหญ้ามันลื่นเนาะ ถัดมานะครับเป็นแข่งกับบอทนะครับสำหรับขาวเหมือนกันเลยใช้เป็นรถตัวเยอรมันนะครับ ใช้เยอรมันแต่งเป็น S1 นะครับ ด่านอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าไปเล่นเลยมันจะแตกออกมา3ด่านแบบนี้นะฮะ ใช้เป็น R8 V10 Plus นะครับใช้คันนี้เลยของ Audi นะฮะแล้วก็จูนนี้นะครับ โอเคครับให้เข้าเส้นชัยที่1ทั้ง3ด่านก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ง่ายๆสบายๆนะครับพยายามขับอย่าชนก็พอนะฮะ ถัดมาครับตัวนี้เป็นขับห้ามชนจับเวลานะครับจะมีต่อเวลากับผู้เล่นคนอื่นนะครับขับห้ามชนเนาะห้ามกดย้อนกลับด้วยนะครับผมตรงนี้เลยด่านอยู่นี้นะครับ พอกดเข้าไปข้างในปุ๊บมันจะมีตัวแมปเล็กให้ดูเนาะตัวนี้เป็นเข้าร่วมออนไลน์นะครับไม่ชนะก็ได้ก็แค่ขอให้เราเข้าร่วมเฉยๆนะครับเข้าร่วมโหมด rank นะครับผมตรงนี้เลย rank นะฮะใครล็อกอยู่ให้เล่นด้านบนก่อนเนาะใครที่ปลดล็อกแล้วให้เข้ามาข้างในนะครับแล้วก็เลือกเล่นสักด่านหนึ่งแนะนำเล่นอันขวาสุดแล้วกันนะครับ เล่นสักตาหนึ่งก็ได้ให้มันชนะนะครับหรือว่าให้มันทำยังไงก็ได้ขอแค่เราเข้าร่วมเฉยๆนะครับ ตัวนี้ใครยังไม่ปลดล็อกให้มาเล่นอันด้านบนก่อนนะครับผมหนีเล่นโหมดไหนก็ได้นะครับเลือกโหมดที่เราจะไปเล่นในตาเมื่อกี้นะครับก็อันที่3เนาะเราจะเล่นอันนี้นะฮะเลือกอันที่3นะครับผมเล่นสัก5ตาให้เลเวลมันอัพนะครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ